สวัสดีค่ะ พบกับปาริชาวิมลธนาชัยจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ผ่านสื่อหลากหลายรูปแบบ วันนี้เรามีเรื่องราวจากนักสื่อสารคนรุ่นใหม่จังหวัดเพชรบุรี ที่บอกเล่าความร่วมมือของชาวประมงในหมู่บ้านของเขา ชุมชนหาดเจ้าสำราญและแหลมผักเบี้ย ที่นอกจากจะออกเรือจับกุ้งปูมาขายเพื่อสร้างรายได้แล้ว พวกเขายังตระหนักว่าทรัพยากรเหล่านี้มีความสำคัญ จึงรวมกลุ่มกันจัดตั้งธนาคารขยายพันธุ์แม่ปูไข่เพื่อปล่อยลงสู่ทะเลค่ะ
วิถีชีวิตของชาวประมงหาดเจ้าสำราญ ได้อาศัยท้องทะเลทำมาหากินมาอย่างยาวนาน
เอาไฟมาแค่นั้นแหละ
แต่สัตว์น้ำที่เคยมีอยู่อย่างมากมายค่อยๆลดจำนวนลงอย่างเห็นได้ชัด ส่วนหนึ่งเกิดจากการพัฒนาเครื่องมือประมงที่ทันสมัย ทำให้จับสัตว์น้ำได้มากขึ้น
ปูมาก่อนนะ ออกเที่ยงคืนนะ ออกเที่ยงคืนพอสว่างก็เก็บ ได้ละสามสี่สิบโล เนี่ยปูใหญ่แล้วปูสามตัวโลสองตัวโลเนี่ย เดี๋ยวนี้มันน้อย แล้วเหลือก็เยอะก็เพิ่มกันไป ต้องแย่งกันหากินเมื่อก่อนไม่พวก จี พี เอส ไม่มี เดี๋ยวนี้มันใช้ จี พี เอส แล้วอะเอากลางคืนได้อะ เข้าเป้าหมายเอากลางคืนได้ใช้ จี พี เอส ยิงเข้าไปนั่นไหนกองนี่นั่น ใช้ จี พี เอส ยิงเข้าไปวิ่งเข้ากลางคืนได้เลย
ชาวประมงกลุ่มหนึ่งของที่นี่จึงได้รวบรวมสมาชิกชาวประมงพื้นบ้าน ที่มีอาชีพจับปูขายได้ สี่สิบ คน ร่วมกันลงขันก่อตั้งธนาคารปูม้า โดยใช้ชื่อว่า ธนาคารปูม้าชุมชนหาดเจ้า แหลมผักเบี้ย ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานประมงประสานงานให้ความรู้ในเบื้องต้น ศูนย์วิจัยพันธุกรรมและศูนย์วิจัยชายฝั่งแหลมผักเบี้ย อำนวยความสะดวกในการขยายพันธุ์และส่งเสริมกิจกรรมปล่อยลูกปู
เพราะว่าปูมันหายไปจากท้องทะเลจากที่มันมีอยู่ทั้งปีอ่ะ มันเหลือห้าได้แค่ประมาณสามเดือนเรา ข้อแม่ปูไข่นอกกระดองจากชาวประมง หนึ่งหนึ่งลำต่อปูหนึ่งตัวต่อหนึ่งวันที่เขาออกไปจับปู แล้วเอามาใส่ให้ ที่ธนาคารใส่ทางที่ว่าเนี่ยนะฮะแล้วก็เลือกแม่ปูที่ไข่สี เทาดำเพื่อที่มันจะเคลียร์ไข่ในวันรุ่งขึ้น แล้วก็ หลังจากเคลียร์ไข่แล้วเราก็ปล่อยลงสู่ทะเลตอนนี้ตอนนี้ ทุกคนยินดีที่จะมอบปูให้กับธนาคารปูเพราะว่า ปูมันมันหาได้เพิ่มขึ้น ตอนนี้สามารถหาได้ทั้งปี ชัดเจนว่ามันหาได้ทั้งปีทั้งทั้งที่มีเรือ อ่าคนทำอาชีพประมงเกิดขึ้นใหม่ๆอีกอีกเยอะ แต่ว่าเราก็ยังหากินได้ทั้งปีชีวิตยังอยู่ได้ทั้งปี
ปัจจุบันชาวประมงพื้นบ้านสามารถประกอบอาชีพจับปูขายได้ตลอดทั้งปี
อันนี้เขามาสอน
ถึงแม้ว่าจะมีผู้ทำอาชีพนี้มากขึ้น
ทอชาย
แต่ก็ยังมีปูม้าให้หากินได้ตลอด นักข่าวพลเมืองกลุ่มนักสื่อสารรุ่นใหม่ รายงาน
ข้อตกลงร่วมกันของสมาชิกธนาคารคือการออกเรือในแต่ละครั้ง เรือประมงพื้นบ้านหนึ่งลำจะส่งแม่ปูไข่อย่างน้อยหนึ่งตัว หรือมากกว่านั้นตามความสมัครใจค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถส่งเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้ มาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ